เราเรา เราอาจจะไม่เมาเหล้า นะเราอาจจะไม่เมาเหล้าหรอก อ่าแต่ว่าเราอาจจะเมาภพ สุดจะหลบหลีกลี้หนีไปไหน ต้องสงสารงุ่มง่ามมะหงาหลาคานตามกันไป ไม่รู้จะจบภพแดนอยู่ที่ไหนแหละ ภพพระพุทธเจ้าติแรงมากเลยนะภพนี่ติถึงระดับพระอนาคามีเลยนะ ยังมีภพพระอนาคามียังเหลือภพอยู่หนึ่งครั้ง หนึ่งภพนะพระพุทธเจ้า เทศในพระอนาคามีว่า ขี้ แม้มีแค่กลิ่นก็รบกวน ภพแม้มีจำนวนน้อยก็ไม่ควรนับอะไรว่ามีคุณเลย กล่าวกับพระอนาคามีเพราะพระพุทธเจ้าเทศจบพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์เลยสามรูปนั่งฟังพระเจ้าเป็นพระอรหันต์เลย เพราะฉะนั้นแต่เราชาวโลกทั้งหลายเนี่ย โอ้ยสร้างกันจังเลยนะเรื่องภพนี่เนาะแต่ว่ามันก็ เขาเรียกไหว้ไหว้ไหว้เหนือไหว้ไปทิศเหนือเผื่อมันตกใต้ เพราะว่ามีหลายคนพูดกับอาตมาไม่ใช่หลายคนหรอกหลายร้อยคน อาจารย์เกิดมันไปทำอย่างนี้เกิดมันไม่ได้นิพพานเราก็ต้องเผื่อไว้บ้างเออก็ก็ถือว่าดีเนาะที่จริงมันไม่ผิดหรอกพระพุทธเจ้าไม่เคยห้ามคนทำทานหรอก การทำทานแต่ว่าไม่เบียดให้จำแม่นๆก็คือไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นทำแล้วเป็นสุขก่อนทำเป็นสุขระหว่างทำเป็นสุขทำเสร็จแล้วเป็นสุขนี่เขาเรียกว่าบุญแท้ แต่ต้องระวังบุญมันมีบุญมีสามประเภท มันมีบุญแท้คุณยาย บุญเทียมบุญปลอม บุญปลอมก็คือบุญที่พระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสพระอรหันต์ไม่เคยพูดใครนะ เรามาโฆษณาสรรพคุณกันเองทำอย่างนี้บุญเยอะอย่างนั้นอย่างนั้นโฆษณาทำไอ้นู้นสร้างไอ้นี้บุญไวอันนี้บุญปลอม โยมระวังให้ดี เพราะนั้นบางทีทำไปจนตายพอเจ้าของขึ้นมากูทำบุญมาตั้งเยอะตั้งแยะบุญไม่เห็นช่วยกูเลย ก็ไปก๊อปปี้ก๊อปปี้ก๊อปปี้กระดาษ แบงค์พันมา กองพนึนพนังเลย จะเอาไปซื้อจริงๆซื้อไม่ได้สักบาทเดียว เพราะเจ้าของก๊อปปี้กระดาษมาวาง เนี่ยแล้วก็ไม่รู้ตัวแล้วก็โดนเขาหลอก โยมดูง่ายๆ เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นได้นะก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตัดละ ถ้าเขาทำเพื่อหวังเงินหวังทองอ่ะผู้ผู้ที่หวังเอาอ่ะหวังเงินหวังทองอ่ะ มักจะไม่บริสุทธิ์แล้ว มักจะไม่บริสุทธิ์แล้วนั่นมักจะใช้วิธีการกุศโลบายไปหลอกลวง ถ้าทำนี่มัน มันวิธีทำบุญมีตั้งเยอะแยะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงินเสมอไป ที่จะเป็นเงินมีไหมมีเพราะบางอย่างมันต้องใช้เงินไปซื้อก็ถูกต้อง มันมีความจำเป็นอย่างนั้นอันนั้นก็ไม่ผิดนะก็ถูกแต่ว่าไม่ใช่ตะบี้ตะบัน ล้านหนึ่งก็ไม่พอสิบล้านก็ไม่พอร้อยล้านก็ไม่พอพันล้านก็ไม่พอหมื่นล้านก็ยังไม่พออีก เนี่ย มันแปลกๆไหม แล้วเราก็เดือดร้อนไปหมดเลย เนี่ยเขาเรียกว่าสมสารหาพบชั่วกับชั่วกันไม่จบไม่สิ้นเนี่ย อ่าเราไม่เมาเหล้าแต่เราจะเมาภพก็ต้องระวังหน่อยเนอะอันนี้เป็นคำเตือนเนาะเพราะเราประพฤติปฏิบัติกันเอาทีนี้ก็ ข้อต่อไป
สัมมาวายามะ
ข้อที่ วสัมมาวายามะ ความภาคเพียรที่ถูกต้อง อ่ะเมื่อกี้นี้ข้อเดี๋ยวก่อนอาตมาสรุปก่อน สัมมาสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสามตัวนี้เป็นศีลนะโยมนะ ถ้าโยมทำสามตัวนี้ได้สมบูรณ์ศีลกายวาจาใจโยมอยู่ครบเลย อันนี้สามตัวนี้เป็นศีลนะ อ่าตัวแรกตัวแรกสัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะสองตัวแรกนะเป็นปัญญา เนี่ยเป็นปัญญานะอ่าโยมโยมจำให้ เดี๋ยวเดี๋ยวอาตมาจะสรุปให้ดูอีกครั้งว่ามันดีตรงไหน อ่าไม่น่าเชื่อเลยโยมสมมติว่าโยมทำอริยมรรคมีองค์แปดโยมไม่รู้ตัวเลยทำได้ไม่ขาดไม่ตกไม่พร่องโยมถ้าเขามาพูดเรื่องศีลสมาธิปัญญาบอกฉันนี่แหละทำมาสมบูรณ์แบบที่สุดเพราะมันคือศีลสมาธิคือปัญญา ศีลสมาธิเลยตัวตัวมรรคองค์แปดเนี่ยนะเมื่อกี้นี้เราพูดไปเป็นศีลทั้งหมดทางวาจา นะทางทางทางวาจา ทางกาย แล้วก็เป็นอาชีพรวมไปหมดทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจเลยอาชีพ อ่าทีนี้เป็น ต่อไปเป็นสัมมาวายามะเนาะใช่ไหม ข้อที่หกเนาะสัมมาวายามะความภาคเพียรที่ถูกต้อง อ่าภาคเพียรที่ถูกต้องตัวนี้เป็นสมาธินะ โยมจำให้ดีนะตั้งแต่ข้อนี้ไปจนถึงสมาสมาธิเป็นสมาธิเพราะนั้นโยมไม่ถ้าโยมกลับไปบ้านโยมไม่ได้ทำสมาธิโยมไม่ได้นั่งดูลมหายใจไม่ได้อะไรถ้าโยมทำอย่างนั้นได้ก็ประเลิศเลิศประเสริฐศรีแหละแต่ถ้าโยมทำอย่างนั้นไม่ได้โยมคอยนั่งละอกุศลตามองค์มรรคข้อนี้อ้าวเดี๋ยวลองไล่ไป อ่าสัมมาวายามะมีอยู่ทั้งหมดกี่อย่าง สี่อย่างเนาะหนึ่งอย่างที่หนึ่งอ่ะพูดเป็นภาษาไทยภาษาบาลีมันงง หนึ่ง อ่า
ละกุศลที่เกิด
ระวัง
ละ
กุศลยังไม่เกิดยังไม่ระวัง
อ่าอกุศล
อกุศลที่ยังไม่เกิด
ไม่เกิดก็
ไม่ให้เกิด
ไม่ให้เกิดขึ้นเห็นไหมโยมรู้ไหมว่าโยมทำสมาธิ รู้ตัวไหมว่าทำสมาธินี่เพราะอกุศลไม่เกิดอกุศลไม่เกิดจะเกิดไม่ให้เกิดจะเกิดไม่ให้เกิดจะเกิดไม่เกิด จิตโยมจะตั้งมั่น จะเป็นสมาธิเห็นไหมมันมันจึงไม่ต้องไปวุ่นวายยากว่าต้องมานั่งกรรมฐานนั่งทีละห้าวันเจ็ดวันปวดแข้งปวดเข่ากันอยู่ได้ อันนี้เลยอ้าวนี่เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นแต่ว่าเราน่ะกลับไม่เข้าใจมันก็เลยกลายเป็นของยากไงทั้งที่มันเป็นของไม่ยาก อ่าไม่ของไม่ยากสาธุน้ำอะไรใหญ่ เออทำไมทำไมต้องถามก่อน ทำไมต้องถามก่อนทุกครั้ง เพราะว่าพิจารณาแล้วจึงฉันเพราะของบางอย่างมันไม่ถูกธาตุขันธ์พอฉันไปแล้วโยมเอ๋ยไม่ได้หลับได้นอนเลย นะ